ความร้อนขึ้นน้ำแล้วไม่หาแต่น้ำดัน เห็นไหมครับสังเกตเห็นไหมครับ นี่คือพัดลมฟีดปั๊ม มันต้องเหนื่อยกว่านี้นะครับอันนี้มันคือดับเครื่องมันจะหมุนติ้วเฉยๆนี่คือแรงมันจะไม่พอเวลาเร่งเครื่องไปไม่พอความร้อนเลยขึ้นน้ำดัน เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ วิธีแก้ไขเราต้องถอดมาเติมน้ำยาเนี่ย น้ำยาฟีดปั๊มเนี่ย อะไรเนี่ย ยูนิคอนออยซิลิโคน เนี่ยมันเวลาติดเครื่องปุ๊บมันต้องดับเครื่องมันก็ต้องดับตามอันนี้มันหมุนติ้วๆเลย แรงมันจะไม่พอดูลมไม่แรงเลยครับไม่มีแรงเลยมันหมุนจริงอยู่แต่ไม่แรง แล้วเร่งวิ่งเร่งไวๆมันไม่ไวตามเครื่องนะมันก็ช้าไปเอื่อยมันอย่างเงี้ยครับ เลยระบายความร้อนไม่ทัน ครับผม เนี่ยพอดับปุ๊บ มันต้องหยุดหมุนแล้วนี่มันยังหมุนติ้วๆๆอยู่เลย เพราะมันไม่หนืด นะ นี่ทำให้เกิดปัญหาความร้อน โอเคครับ ช่างโอรายงาน